สวัสดีครับสมาชิกกลุ่มทำเนียบวัตถุมงคลหลวงพ่อสืบทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิงหราชาของหลวงพ่อสืบ หลวงพ่อสืบเนี่ยมีการจัดสร้างสิงหราชาด้วยกันสองรุ่น คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยมีการจัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อ มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์และเนื้อทองแดง ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมีการสร้างด้วยกันเพียงสองเนื้อคือเนื้อเงินและเนื้อโลหะผสม อ่า เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของสิงหราชา กันนิดหนึ่งนะฮะจริงๆสองรุ่นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมาก มีจุดแตกต่างไม่เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือบริเวณใต้ฐาน ของปีห้าสามนะครับในปีห้าสามเนี่ย มีความแตกต่างตรงที่ว่า ใต้ฐานของหลวงพ่อเนี่ย สิงห์ของหลวงพ่อเนี่ยจะมีการ ระบุชื่อเป็นพระครูพิทักษ์วีรธรรมที่บริเวณฐานของ สิงห์นะครับส่วนรูปรูปลักษณ์เนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก นะครับเนื่องคิดว่าน่าจะเป็นการนำพิมพ์ของ ในปีห้าหนึ่งเนี่ยมาทำในปีห้าสาม แล้วก็มีการแก้ไขที่บริเวณฐาน ลักษณะสิงห์นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูในปีห้าหนึ่งก่อน ลักษณะสิงห์เนี่ย จะเป็นลักษณะสิงห์ยืนนะครับ นั่งอยู่ยืนอยู่บนฐานบัว นะครับ ฐานบัวเนี่ยมีความสวยงามคมชัดค่อนข้างมาก อักขระ ที่อยู่บริเวณสิงห์จะเป็นคำว่าสีหนาถังนะครับซึ่งเป็นคำว่าเป็นคาถาหัวใจสิงห์นะครับ มีเหมือนกันในสองรุ่นและจุดที่เหมือนกันในสองรุ่นนี้ก็คือ หน้าอกของสิงห์เนี่ยจะมี ยันเทาะสิงหราชาซึ่งเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อสืบซึ่งเป็นการยืนยันว่าสิงห์เนี่ยเป็นสิงห์ที่หลวงพ่อสืบเป็นผู้จัดสร้างนะครับถ้าเราดูใน ปีห้าสามก็จะมีความคล้ายกันนะครับ นะฮะเนี่ยฮะ หน้าอกก็จะเป็นยันเทาะสิงหราชาเหมือนกัน อักขระที่อยู่บนตัวสิงห์ก็จะเป็นสีหานาถังเหมือนกันก็คือเป็นยันหัวใจสิงห์เหมือนกันทั้งคู่ นะครับ แต่จุดที่แตกต่างของของปีห้าสามเนี่ยนอกจากฐานบัวแล้วเนี่ย ฐานบัวเนี่ยก็จะมีความเหมือนกัน นะฮะลวดลายเดียวกัน แต่ว่ามีการเพิ่มชื่อหลวงพ่อเนี่ยเข้าไปที่บริเวณฐานชั้นล่างสุด เพื่อเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยสิงห์รุ่นนี้เนี่ยไม่มีการตอกโค้ดที่ตัวสิงห์นะฮะ ไม่มีการตอกโค้ดที่ตัวสิงห์ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ในเนื้อเงินเนี่ยจะตอกทุกองค์ ส่วนเนื้อโลหะผสมเนี่ยจะมีทั้งแบบตอกและไม่ตอกโค้ดในตัว นะครับ รูปแบบเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า สิงห์ในปีห้าสามเนี่ย จะมีความขาเนี่ยจะป้อมกว่า สิงห์ในปีห้าหนึ่ง ลักษณะสิงห์ในปีห้าหนึ่งเนี่ยจะดูยาวกว่าในปีห้าสาม นะครับส่วนอัตลักษณ์อื่นๆเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันตั้งแต่อักขระยันต์ บัว บริเวณใต้ฐานนะครับ ลวดลายอักขระเลขยันต์ ที่ปรากฏอยู่บนตัวสิงห์ ก็จะเป็นลักษณะ อักขระเลขยันต์เดียวกัน นะครับถ้าเราดู นะครับ แตกต่างกันที่พิมพ์ บริเวณฐานล่างเท่านั้นนะครับ สิ่งนี้มีประสบการณ์ค่อนข้างดีครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมก็ใช้อยู่นะฮะ ถือเป็นของดีที่ ไม่ค่อยมีใคร ให้ความสนใจนักจะไปสนใจในส่วนของสิงห์ สิงหราชซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตัวลักษณะคือด้วยขนาดของสิงหราชาเนี่ยค่อนข้างตัวเล็ก เลยอาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนัก แต่สิงห์ชุดนี้จะเด่นในเรื่องอำนาจบารมีนะครับผู้ที่ใช้เนี่ยปกครองคนเนี่ยจะใช้ได้ค่อนข้างดีไว้พกติดตัวป้องกันพยานอันตรายได้ค่อนข้างดีนะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามขอบคุณครับ